ถ้าสมมติเขามาทำเราเราก็
ทำ
บอกเขาเลยบอกว่าเราขอจบเราไม่ขอนั่นแล้ว
แต่ปล่อยไปเลยปล่อยไปเลยมันนี่อะดิครับมันคาใจอะดิครับ มันค้างคาใช้คำว่ามันค้างคาครับ แล้วจะมีสภาให้เราอยู่เหรอวะ อ้าประตูกู
ยังอยู่ยังอยู่
หล่อไหมหน้านี้หล่อไหม หน้านี้หล่อไหม
สวยรู้
เกลหน้านี้พี่หล่อไหม
มึงดูกูดิ
หน้าไหนพี่ก็เหรอ
คือโดนปลงผมค่ะ โดนกันหรือเปล่า
ตัวอะไรมั้ง
โดนปลงผม
ชื่ออะไรอ่ะ
หนูดูหัวพี่สิ
สวยใช่ไหมล่ะ ลุงรู้
ลุงยังไม่กลับสภาพเดิมอีกเหรอลุง
ว่าแต่ หนูเห็นรองเท้าลุงไหม
ติดต่อสภาครับ
ว่าไงครับทีม
วิกเตอร์ติดต่อสภาครับ
ว่าไง
ปรึกษาเรื่อง
สวัสดีนะ
นิดหน่อยครับ
ว่า
พี่ไอดู
จะบอกนะว่าเด็กนี่เป็นสภา ประเทศ คือผมอะมี story กับ กลุ่มหนึ่งครับ แล้วทีเนี้ย
อ่ารู้แล้วเมื่อวานเนี้ยคนชื่อมืด
พูดได้เลยพูดได้เลยพูด
สวัสดีครับ
ใช่ไหม
ไหมหมดเลย
สวัสดีครับ
นั่นแหละครับผมจะพอแล้วครับ
ให้เจอจุนจ้านไหม
จะเจรจาเขาได้ไหมหมายถึงว่า
มันมาแป๊บเดียวแล้วมันก็ไปมันมากวาด
เพราะว่า
ก็ต้อง
นี่
อ่าพี่วิกมาคุยกับผมหน่อยเรื่องนี้แป๊บนึง
ไม่จริงๆมันไม่ต้องมาคุยกับสภานี่มันไปสามารถให้ตำรวจก็คือไกล่เกลี่ยกับตำรวจได้เลยนี่
มันมากวาด ลานหน้านี้เสร็จแล้วมันก็ไป
อ๋อผมคุยไม่รู้เรื่องครับแป๊บนึงนะเจ็บออกมาได้ไหมครับ
ให้ตำรวจเป็นพยาน
ก็ มัน พี่จอนอธิบาย
พูดให้หมดเลยพูดให้หมดเลย
ก็คือพวกผมเข้ามาใช่ไหมพวกผมก็มาต่อ story ปกตินั่นแหละแล้วก็มารู้ข่าวเรื่องเมื่อวานก็เลย
อืมครับ
ก็เลยเข้ามาต่อวันนี้ต่อ มาต่อวันนี้ต่อ แต่ ผมไม่เจอเขาเลย ไม่เจอเลย
ไม่เจอเลย
ใช่ครับ
กี่ชั่วโมงแล้วครับ
โอ้โห
จะว่าจะบอกตั้งแต่เมื่อวานก็ได้ครับ
ใช่เมื่อวานก็ไม่เหมือน
ไม่ประมาณกี่ชั่วโมง
เจอน้อยมากครับ
คือแบบเหมือนอยู่ดีๆเขาก็ไปปลอมตัวกันหมดเลย
แต่พอ
ก็ปลอมตัวก็มันก็เป็น story ต่อเนื่องได้เปล่าเพราะว่ามันเขาปลอมตัวไงเพราะเขาไม่อยากเจอไง
ไม่เข้าใจครับเรื่องปลอมตัวแต่ตอนเนี้ยคือผมต้องการที่จะพักแล้วครับ พัก การตีนี่แหละครับ
ก็คือไม่ก็คือหยุดแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
เขาอยู่
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
คือเหมือนตอนเนี้ยเขาไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรเลยอะ
โพสต์ทวิตได้ไหม
อ๋อโพสต์ติดต่อแล้วครับเมื่อวาน ไม่
ไม่แล้วก็ ไม่หมายถึงว่าตอนเนี้ยเราก็โพสต์เลยว่า เราต้องการจะจบเรื่องแล้วก็พูดไปเลยเราต้องการจะจบเรื่องด้วยดี
ว่า
อยู่ไหนกันอะ
สภาวิสภา
แล้วก็นัดให้ไปคุย
สภาโอเค
กันที่สน.โดยที่ ให้สอนให้ตำรวจนะครับเป็นพยานเลยว่าเราจะไม่ได้ เหมือนไม่ได้เป็น แอบแบบเรียกมาเพื่อเป็นนกต่อหรืออะไรอย่างเงี้ย ได้ไหม
ว่าไงทีม
คือเรียกไปเลยครับบางทีเราประกาศไปให้มาเจออย่างเงี้ยบางทีเขาอาจจะหลบซ่อนอยู่เขาไม่อยากจะเจอหรอกเพราะว่าเขาก็ไม่รู้ว่าอันตรายอาจจะเกิดกับเขาก็ได้ถูกไหม
ฮะ
ทีเนี้ย วิธีแก้ก็คือ นัดเลยครับเจอที่สถานีตำรวจ ให้ตำรวจเป็นพยานในการจบ การจะต่อ story หรือการจะเอาเรื่องต่ออะไรพวกเนี้ย มันจะได้จบ ไม่งั้น
งั้นสมมติว่าสมมติผมอยากรู้ว่าถ้าแบบไปคุยแล้วให้ตำรวจเป็นกลางบอกว่าจะไม่มีอีกแล้วแล้วถ้ามันมีอะครับ
มันก็อยู่อย่างเงี้ยครับไม่จบสักที มันต้องดูครับว่ามันมีเพราะว่าอะไรเพราะเขาเป็นคนเริ่มต่อหรือว่าเราเป็นคนเริ่มต่อ
อ่ะสมมติว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเริ่มต่ออะครับ
สวัสดีครับ อันนี้คือ อ๋อกลุ่มเดียวกันใช่ไหม
พวกผมมันเลยครับ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเค
ถ้ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเริ่มต่อครับ โดยจากเหตุการณ์เดิมอย่างเงี้ย จากกับเหตุผลเดิมอะไรเงี้ย
สุดท้ายแล้วมันก็ต้อง จบที่ตำรวจอยู่ดีครับเพราะว่า แกยังไม่ได้ขึ้นแก๊งไม่ใช่เหรอทีม
ใช่
มันก็ต้องใช้กฎหมายไงไม่ได้ใช้กฎสภา ถูกต้องปะ
ครับ คือตอนนี้ผมแค่เซ็งๆกันตรงที่แบบว่า
ตอนนี้ติดที่ว่า
เซ็งๆตรงที่ไม่ได้เจอเขาเลยอ่ะ
อืม
ใช่ก็เลยแบบเออ มันก็เสียเวลาฟาร์ม2 วันละ
คือแบบว่า
อันนี้พวกเราได้ไปไหนที่มาเนี่ย
เหมือน
ก็บอกหมดเลยครับอ๋อไม่รู้
แล้วแก๊งเขาขึ้นกับสภาไหมน้ำ
ไอ
ลำไงคะ
อะไร
คามาโช
ยังไม่มี
นะอะไรนะมิ
ไม่ใช่
แก๊งครับวันนี้ยังไม่มีแก๊งขึ้นกับสภาเลยครับตอนนี้
เกล
อ๋อ
เหมือนแบบพอพวกหนูเข้ามาอย่างเนี้ยแล้วเขาก็หายไปเลยแต่พอพวกหนูบิน
อืม
น้องน้องก็มาบอกว่าน้องยังอยู่ใช่ไหมน้องก็มาบอกว่าเขามาเขายังอยู่ เหมือนเขากลับมาเป็นชุดเดิมอะค่ะไม่ปลอมตัวอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่รู้ว่าเขารู้ได้ไงอ่ะ
อือฮึ
ใช่ครับมันไม่ใช่
ไม่เป็นไรเรื่องนั้นไม่เป็นไร เรื่องนั้นไม่เป็นไร
อืม เรื่องนั้นไม่เป็นไร แต่คือถ้ามันยังเจอหน่อยอ่ะอันนี้ผมเข้าใจนะ ถ้ายังเจอหน่อยอะผมเข้าใจแต่เนี้ยเล่นไม่เจอเลยอ่ะ
ใช่ ไม่เจอเลยขนาดไปหาที่เก็บ ทำงานเกือบทุกที่ก็ยังไม่เจอ
ใช่ครับการันตีเลยครับว่าหาทุกที่
เข้าใจมันตอนนี้ผมที่ผมกำลังจะมาพูดเนี่ยคือ ผมรู้สึกว่ามันเสียเวลาในส่วนของผม ไม่ได้จะร้องว่าเขาจะอยู่ไหนมันไปไหนแต่เหตุผลที่ผมจะมาขอจบเนี่ยเพราะว่ามันเสียเวลา
อืม อ่าเข้าใจ
ใช่
ใช่ครับแต่ว่าเรื่องเขาจะแอบเรื่องอะไรเงี้ยมันเป็นกลยุทธ์
นี่ใครอยู่กลุ่มเราบ้างเนี่ยฮะ
หมดนี่นะครับ
หมดเลย
ยกมาหมดเลยหนูมาเจาะ
นั่นใครหัวเหลืองมันนะ
หมดเลยของพวกผมครับ
เฮ้ย
อาเธอร์ด้วยเหรอ
ครับครับ
ใช่ครับเจอด้วย
เฮ้ย
เพื่อนกัน
เฮ้ยพ่อผมเลยเนี่ยสวัสดีครับ
เดี๋ยวเราฟัง
ไหนนี่กี่คนเนี่ย
อันนี้พ่อผมเลยเนี่ย โอ้
หมดเลยครับหมดเลย ก็ตอนแรก
สวัสดีครับ
อยู่เกินอันนี้เกิน10 คนได้ใช่ไหมครับ
อันนี้กลุ่มเดียวกันหรือเปล่า
ใช่ครับ แต่ว่าไม่ได้เกิดผลประโยชน์เลยนะคือมหาสภา
ใช่
ขอยุ่งได้ไหมครับ
ไหนที่จะถามอ่ะ คือตอนนี้เราต้องการจะ จบ story ตรงนี้ถูกไหมเราต้องการจะจบเรื่องตรงนี้
ถูกครับ
ถูกครับ
ถูก
ทีนี้ เราติดต่อเขาไม่ได้
ครับ
ใช่ติดต่อจบไม่ได้ครับต้องใช้ว่าติดต่อจบไม่ได้
เป็นไปได้ไหมว่าถ้าวันเนี้ย ถ้ายังมีคนที่อยู่ในประเทศแล้วเจอเขา แล้วก็ประกาศขึ้นทวิตไปเลย สามารถทำได้ไหม
คือ อืมพวกผมเวลาออกแทบจะหมดเลยครับ
ใช่ครับคือเหมือน ไม่ได้ทิ้งใครไว้สักคนเลยครับเหมือนแบบว่าไปก็ไปกัน
อ๋อโอเค
คนที่อยู่
แต่ว่า
ยกชุด
ก็คือ
หล่ำยังอยู่นะ
ใช่ใช่ครับหล่ำไม่ได้เกี่ยวหล่ำไม่ได้เกี่ยวกับผมไง
เออหล่ำกับอาเธอร์ยังอยู่นะ เอาเราไม่เกี่ยวโอเค
ใช่ครับ
เออ จริงๆก็ หรือมีอีกวิธีครับ ก็คือปล่อยไปเลย เพราะเราไม่ได้ไปทำอะไรกับเขาอยู่แล้วนี่ ถ้าสมมติเขามาทำเราเราก็
ทำ
บอกเขาเลยบอกว่าเราขอจบเราไม่ขอนั่นแล้ว
แต่ปล่อยไปเลยปล่อยไปเลยมันนี่เลยครับมันคาใจเลยครับ มันค้างคาใช้คำว่ามันค้างคาครับ
แล้วตอนนี้จะให้ช่วยยังไงได้บ้างครับ
คือเราก็เสียค่าปรับอะไรไปเยอะ
อืม ตอนนี้อยากให้ทางผมช่วยอะไรได้บ้างเพราะจริงๆแล้ว ต้องไปขอ การช่วยเหลือจาก ตำรวจ
คือถ้ายังไม่ได้ขึ้นแก๊งก็คือถ้าจะจบก็คือต้องทางตำรวจอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับถูกต้อง คืออยากจะให้ช่วยอะไร ถามตรงเนี้ยอยากจะให้ช่วยอะไรก็ถ้าจะช่วยได้ก็จะช่วย
อยากตอนเนี้ย สิ่งที่ผมอยากให้สภาช่วยคืออยากให้ เรียกเขามาคุยครับ มาคุยกันตรงเนี้ย
ให้ช่วยติดต่อถูกไหม
ไอ้สองกระโดดหน่อย
ใช่ติดต่อหาผมก็ได้ครับ อาจจะเป็นนัดคุยกัน
ทีนี้
ที่ไม่เกี่ยว
ลองไปคุยกับตำรวจดู ลองไปคุยกับ เทอร์โบดู หรือว่าสักกลินก็ได้ บอกให้เขา มีหมายเรียกให้หน่อย สร้างหมายเรียก แจ้งหมายเรียกขึ้นมา แต่ว่าก็ไม่ได้มีโทษอะไร ไม่ต้องมีเวลาไม่ต้องมีอะไร แค่ให้ มาพบที่สน.เท่านั้น เท่านั้นเอง ให้ตำรวจเป็นคนเรียก
ได้ครับ
โอเคครับ แล้วก็ถ้าไม่ได้อะไรไงก็โทรมาหาผม31744
31744
เกลบันทึกไว้หน่อยลูก
พี่ชื่ออะไร
แล้วเกลคนไหนวะเนี่ย
สายไงเออ
จำไม่ได้หรือไง
อะไรทีม
แต่อยู่ข้างๆกันนะทำไมจำไม่ได้
ต้องเมื่อกี้ยังถามเลยว่าเดี๋ยวคุณไหน
ลองบอมเสียงดู
อะไรนะนะ
31744
ว่าไงครับว่าไงชื่ออะไรนะ
เดี๋ยวจะอยู่จนถึงประมาณตี 3:15นะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องไป
พี่สภาชื่ออะไรอ่ะ
วิกเตอร์วิกเตอร์วิกเตอร์240โลใช่ไหม ไม่ใช้ก็สืบทอดต่อได้นะ
ผมเจอฝาแฝดผมละเนี่ย
พี่ชายหนูฝากบอกคิดถึงด้วยนะคะพี่วิกเตอร์
เหลือเชื่อ
ฝาแฝด
ใครอะครับ
พี่เมิร์ฟค่ะ
อ๋อโอเคครับ
อยู่นิ่งๆดิไอ้บี
ก็บอกตัวเองดิเมิร์ฟ
ไอ้แบ่งครึ่งเนี่ย
เมิร์ฟมึงก็บอกตัวเองดิ เออ
บอกแล้วนะ โอเคเพื่อน
มานี่
อ่ะมัน
นะครับวิกเตอร์ ก็240โลใช่ไหม
อันนี้คือแฟนพี่เหรอคะพี่มีแฟนแล้วจะมาทักหนูทำไมเนี่ย
อ๋อ
ใช่
พี่ไม่ได้คิดสั้น
ฟิตสิ
โอเค
ดอกไม้ก็ยังรับอยู่นะคะโอ้ยลืม
ดูท่า
เฮ้ยมาคุยก่อนมาคุยก่อนคุยกันก่อนมาคุยกันก่อนมาคุยกันก่อน
เนี่ยมันเคลียร์ไม่ได้หรอกค่ะพี่
ว่าตอนเนี้ย
ก็ไม่เคลียร์ไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้อะไรเลย
ไปเขาก็ไม่มาเสียเวลาชีวิตค่ะ
ไม่แต่คือถ้าเป็นตำรวจเรียกอะกูยังไงก็มา แต่เราจะไม่ได้ค่าอะไรเลย ถ้าผ่านตำรวจอะ
ใช่
ให้หลำโพสแล้วลบทำไมวะเฮีย
เอาจริงๆนะไม่อยาก ให้แม่งเล่นอย่างเงี้ย คือมันจะตั้งแก๊งทำไมอ่ะถ้ามันยังเล่นแบบเนี้ย
มีใครยังอยากอยู่ไหมมีใครยังอยากเล่นอยู่ไหม
ก็ทิ้งไว้อย่างที่เขาบอกแล้วเราหิวก็ค่อยมาแวะมากระทืบ มันต้องกลับมาลุกเดิม
ลองดูกันนะลองติดต่อดูอีกรอบลองติดต่อดูอีกรอบก่อน
รอ
เพราะมันไม่จบอยู่แล้วเรื่องเนี้ย
วันที่เรา ได้พลังวิเศษ
ถ้าเราเหงาก็แค่เข้ามากระทืบ
และเรื่องไอ้ดื้อคดีมันจบตอนไหนอะ ฮะดื้อ
ถ้าตอนนี้ก็เหลือของมิเกลละค่ะ
ก็อย่างที่ไอ้สองบอกก็ได้
ที่สามารถเคลียร์ได้อะนี่ว่า
เหงาแค่เข้า
ใคร refresh Messenger วะ
ก็ ฮะอย่างที่ไอ้สองบอกแล้วเหงาค่อยมากระทืบก็ได้
ไอเติ้ลบอกว่าไม่มีใครอยู่ในเมืองเลย คืออะไรวะ
ไอ้เหี้ยเติ้ล
ไอเติ้ลสูตรเตียวใช่ไหม
ใช่ครับ
มึงไม่รู้จักติดต่อคนอื่นบ้างวะ
ไอเติ้ลอาจารย์นนท์
SK
ทีม
ครับ
เดี๋ยวจะขอรบกวนหน่อยดิ
ครับ
เดี๋ยวให้ทุกคนอ่ะโชว์บัตรประชาชนให้พี่ดูหน่อย เดี๋ยวจะทำ พอร์ตไว้ให้
เกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
พี่ก็รู้ดิว่าหนูเป็น
ไม่เป็นไรเอาเก็บพอร์ตไว้เฉย
หนูเป็นต่างด้าว
ไม่ได้เอาไปใช้แบบว่า
อ๋อบันทึกยังไงครับหมายถึงว่า
ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน
แค่โชว์บัตรประชาชนแค่นั้นพอ
สวัสดีค่ะ
ไม่หมายถึงว่าเอาไปทำอะไรครับ
เลย
อ๋อเก็บเป็นข้อมูลเฉย
เอ้าคิดถึง
เผื่อว่ามี story อะไรเงี้ยเราจะได้หาตัวถูก
ไปไหน
คิดถึงจังเลย
ไม่ได้มีแบบว่าเอาไปใช้พวกผลประโยชน์หรือว่าไปแจ้งกับคนอื่น
ถ้าหนูเป็นต่างด้าวแล้วจะส่งหนูกลับ
คิดถึงเหมือนกันเป็นไงบ้างเนี่ยไม่
รอให้บอกไปเอาเป็นวันพรุ่งนี้ได้ไหมครับเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาพบกันมาพร้อมกันหมดเลย
เอาเท่าที่มีก่อนก็ได้
มีเรื่องเหรอ
ขอเป็นพรุ่งนี้ดีกว่าครับ
ใครมีเรื่องกับ
เนี่ยเอาเท่าที่เราอยู่ตรงนี้ก่อนก็ได้ไม่มีปัญหา
ยังดีกว่าครับขอเป็นพรุ่งนี้ดีกว่าครับ
เจ๊ไม่ได้ทำอะไรผิด
คือจะบอกว่าเกิน10ก็ไม่มีปัญหานะคืออันนี้แค่ขอ save ไว้เฉยๆว่ามีใครบ้างเท่านั้นเอง
ไม่ครับผมขอ save พวกผมก่อนครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาหา
หรือ
พรุ่งนี้ผมเอามาให้ครับ
อังกฤษเขาเรียกว่า cooperation
สวัสดีกะลาม
เอ้ยไปหาลุงก่อนไปหาลุงก่อนเร็วลุงไม่บายไปหาลุงก่อนลุงเรียก
ไป
เหี้ยเหลี่ยมนะ เอาแล้วกูมารถคันไหนอะ